ครับต่อไปเราก็มาเก็บรายละเอียดนะครับ ในแต่ละส่วนนะครับ ต่อในคลิปนี้นะครับ ทีนี้ก็เป็นการเก็บกิ๊กนะครับ หรือเก็บรายละเอียดด้วยความคมชัดนะครับ เก็บรายละเอียดอย่างละเอียดนะฮะ เพื่อให้งานมันสมบูรณ์แล้วก็คม นะครับ แล้วก็ไล่น้ำหนัก นะครับ ทุกอย่างเหมือนเดิม ส่วนเปลือกตามันก็จะไม่เป็นเส้นนะครับ มันก็จะเป็น วอลลุ่มของน้ำหนักไปนะครับ คิ้วครับ เห็นจากด้านหลังมาก็ได้ครับ แล้วก็โค้งบนลงล่างนะครับ โค้งนิดๆ ก็ใส่ขนตาเหมือนที่เราเรียนมาในใบงานแรกๆนะครับ ก็คือการต่อเอาจิ๊กซอว์มาต่อเข้ามาในรูปรูปเดียว เอารูปที่เราฝึกมาทั้งหมดนะครับ หูตาจมูก แล้วก็ส่วนต่างๆ ก็เก็บรายละเอียดตรงหูเหมือนกันครับอ่อนกลางเข้มเหมือนกันครับ ครับ นี่เราก็ลงนะครับ ลงเงานะครับอ่อนกลางเข้มเหมือนเดิมตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะนี้ ก็จะมีกระดูกอ่อนอยู่ในหูนะครับเป็นลักษณะเหมือนกับไม้งาม นี่ก็จะเป็นร่องนะครับ อันนี้ก็จะเป็นนูนขึ้นมาตรงนี้เป็นร่อง เป็นแสงไว้นะครับ เงาเข้มกลางอ่อนอ่อนกลางเข้ม ถ้าเราเก่งแล้วก็สามารถเข้มกลางอ่อนได้นะครับแต่ถ้ายังไม่เก่งก็อ่อนกลางเข้มนะครับก็ค่อยเพิ่มน้ำหนักเข้าไปเหมือนกับที่เคยสอน ลักษณะของหูนะครับ อันนี้ด้วยนะครับอันนี้ก็คือทำให้ดูเป็นแนวทางในการลงแสงเงาซึ่งมันยังไม่ได้ถูกทั้งหมดนะครับ โดยการเขียนอย่างรวดเร็ว นะครับ เพื่อ ให้เรารู้เทคนิควิธีการในการลงแค่นั้นที่เหลือก็คือความละเอียดที่นักเรียนจะลงไป วาดนะครับในงานจริง นะครับใช้ความละเอียดอันนี้ยังไม่ละเอียดนะครับ นี่คือทำให้ดูเป็นแนวทางในการลงแสงเงาแล้วก็เพิ่มการเพิ่มน้ำหนักเพิ่มแบบไหน อะไรยังไงแค่นั้นนะครับ นี่ก็เป็นไรผมนะครับเราก็ต้องดูให้ละเอียด ถ้าเรายิ่งสังเกตแล้วก็ดู นะครับ มากๆนะครับเราจะทำให้งานของเราออกมาดีนะครับ แล้วก็ใช้ความละเอียดในตัวเรานี่แหละนะอันนี้ก็จะเป็นติ่งนะครับตรงนี้ตรงนี้ก็จะเป็นเข้มนิดหนึ่งอยู่ส่วนลึกนะครับหู สังเกตว่ามันจะมีไม่อะไรเป็นเส้นนะครับส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของเงาที่มาทาบทา จะเป็นโค้ง ทีนี้คออย่าลืมนะครับเรื่องการตัดขาดนะครับของคอ ออกจากใบหน้านะครับจะทำให้เกิดความลึกตื้นนะ ก็ลงอ่อนก่อนนะครับเหมือนเดิม
นกอินทรีกริฟฟิน
ก็เพิ่มรายละเอียดเข้าไปนะครับจะทำทีละจุดหรือว่าค่อยๆดูรวมๆไปก็ได้ นะครับ
มังกรเหล่านี้นะคะถ้ามัน
แต่การเขียนรวมๆมันก็จะทำให้เราแบบ
ไม่แพ้งูเลยนะคะ
เช็คความแม่นยำได้มากขึ้นนะครับวาดรวมๆกัน จะพลาดน้อย
นะคะเป็นอันตราย
นะครับ
ช้างใน
มันจะได้พอดีจังหวะน้ำหนักแสงเงาจะได้พอดีทุกส่วน ครับไม่หนักไม่เน้นไปทางหนึ่งทางใด ตรงนี้ก็จะเป็น ร่องตรงกลางตรงข้างก็จะมี นี้ด้วยนะครับ ต้องระวังด้วยเบา
ก็จะมีเสือดาวใช่ไหมคะ เสือดาวหิมะที่ราบสูงที่ แล้วมาทางฝั่งของภาคเหนือค่ะก็จะมีอะไรคะ ลิง
อันนี้เมื่อเส้นมันขยายขึ้นมามันก็จะดูไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่ฉะนั้นเวลาเราทำเส้นต้องให้ละเอียดกว่านี้นะครับค่อยๆทำให้เนียน
มันอยู่ตามถิ่น
เพิ่มน้ำหนักเข้าไป เส้นนี้ที่ตัดขึ้นก็เกิดจากเงาที่มันเลื่อลงมาตรงคอนะครับ ก็เพิ่มเข้าไป
อันนี้คือนะคะ พันและภาษา นะคะ นะคะ หมีแพนด้านะคะเรียนรู้ไหมว่าจีนกว้างใหญ่มากนะคะ มีภูมิประเทศที่กว้างใหญ่หมีแพนด้าเนี่ยที่พบมากที่สุดก็คือบริเวณมณฑลเสฉวน นะคะ มณฑลเสฉวน
นี้ส่วนผมนะครับเราก็
มณฑล
ทำจากบนลงมาล่างก่อนก็ได้ครับหรือจาก ล่างขึ้นบนก็ดูเอานะครับเพราะว่าถ้าทำตรงเนี้ยมันจะเส้นมันเหมือนจิ้มลงไปในเนื้อนะครับเหมือนที่เราเคยเรียนมาแล้วในเรื่องของผม หรือทำเส้นกลับไปกลับมาก็ได้ครับ อย่างนี้ก็ได้
มันดุร้ายนะคะ
อย่างนี้ก็ได้
เป็นชื่อเกาะเกาะหนึ่งของอินโดนีเซียนะคะเรียกว่าเกาะโคโมโดเขาเลยตั้งชื่อมันว่ามังกร
อันนี้ก็เส้นกลับไปกลับมา
มีนิสัยดุร้ายมากนะคะ
แนะนำให้ทำเหลาดินสอให้มันปลายแหลม
บอกว่ามันใกล้จะสูญพันธุ์แล้วนะคะมังกรโคโมโด
นะครับ แล้วก็กำหนดรอนของผมด้วยนะถ้าเราต้องการให้เกิด รอนผมนะครับ การเว้นเป็นเส้นอย่างนี้ก็คือรอนนี้นะครับ
เราไปที่กลุ่มแรก แรก
ก็จะมีอ่อนกลางเข้มนะครับก็จะทำให้เกิดความนูนขึ้นมา
แรก โอ้ย อะไรอยู่
ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ด้วยนะครับตรงนี้มัน พื้นที่ไม่มีพื้นรองนะครับนั่งเขียนที่ไม้นอน มันก็จะ ลงงอไปก่อนก็ได้ครับก็เราค่อยลงเป็นเส้นก็ได้ เอาดินสอให้แหลม ยิ่งละเอียดมากยิ่งนุ่มจากนุ่มไปหาความเข้มได้เนี่ยก็คือน้ำหนักอ่อนก็เข้มได้เนี่ยมันก็จะทำให้งานเราดูเหมือนจริงมากขึ้น ใจเย็นนะครับเพราะว่าการเขียนใหม่ๆไม่เหมือน การเขียนใหม่ๆมันก็จะยังไม่ได้คล่องตัวเท่าไหร่นักเราก็ยังไม่ชำนาญฉะนั้นเราก็ พยายามค่อยๆทำไปนะครับอันนี้ที่เขียนได้เร็วเพราะว่าเราเขียนมาบ่อยเขียนมาเยอะนะครับพอดี ก็สามารถ เขียนและเข้าใจว่าแสงเงาอะไรยังไงตรงไหนบ้างมันก็จะทำให้เร็วขึ้นงานก็จะดีขึ้น ถึงจะยังไม่แม่นแต่ว่ามันก็ได้ ลักษณะของการลงแสงเงาที่พอจะเข้าใจเป็นแนวทางได้นะครับที่เหลือก็คือความละเอียดของเรานะครับแล้วก็การให้เวลากับงาน เพราะงานอะไรที่มันเขียนเร็วแล้วมันก็คงจะไม่ได้ละเอียดมากเท่ากับงานที่เราใช้เวลากับมัน ดังนั้นนี้เขียนเป็นแนวทางสำหรับนักเรียนที่หรือว่าคนที่ต้องการที่จะฝึกใหม่ๆนะครับให้รู้แนวทางนะครับในการเขียน ซึ่งพวกนี้ต้องใช้ประสบการณ์นะครับแล้วก็ทำบ่อยๆซ้ำๆเยอะๆอันนี้อาจจะเป็นรอนผมผมว่าจะทำรอนผมขึ้นมา เส้นผมกลับไปกลับมานี้ได้ครับ ประมาณนี้นะครับในเรื่องของการวาดนะครับแต่ที่ยังไม่ดีนะครับแต่ให้รู้ว่าวิธีการเพิ่มแล้วก็ดู เขาเรียกอะไรน้ำหนักแสงเงาเนาะที่จะลงในใบหน้าของคนเนี่ย เราก็ลงลักษณะนี้การเพิ่มน้ำหนักเข้าไปแบบไหนที่เหลือก็คือเราไปดูที่งานจริง ครับตรงนี้ก็จะมี ความนูนให้เห็นนะฮะตรงคิ้ว อันนี้เราก็มาเก็บรายละเอียดนะที่เหลือให้มากขึ้น ให้คมชัดขึ้นให้เหมือนจริงมากขึ้นนะครับก็อยู่ที่ความละเอียดของแต่ละคนนะครับแล้วก็ การให้เวลานะครับความอดทน ในการลงนะครับการสังเกตนะครับว่าแสงเงาอะไรอยู่ตรงไหนนะครับ กะโหลกกล้ามเนื้ออะไรต่างๆอยู่ตรงไหนนะครับเราก็ต้องเน้นขึ้นมานะครับ ประมาณนี้นะครับก็จะ เนี่ยเส้นมันขยายขึ้นมามันทำให้ดูเส้นใหญ่นะครับ ปกติแล้วมันก็จะไม่ได้ ใหญ่อะไรขนาดนี้นะครับ ตรงนี้ก็ยังไม่ใส่เลยนะครับ ตรงปากก็มากลับมาเก็บ ดินสอก็พยายามเหลาเรื่อยๆนะครับไม่งั้นเดี๋ยว งานเราจะไม่ค่อยคมชัด
ก็เป็นเชื้อเพลิงนะคะ ตัวบุนะคะเป็นธาตุโลหะ ที่มีความมีเสถียรภาพนะคะที่เสถียรนะคะ มันเอามาแปรรูปง่ายนะคะเอามาดัดแปลง ก็คือเอามาดัดแปลง ไม้นะคะที่ญี่ปุ่นนะคะ บัวนะคะสีขาวนะคะสีขาวสีขาวสีน้ำเงินนะคะ คนต่อไปนิวเคลียร์เคมีของน้ำและอากาศนะคะ
ก็จะอยู่ที่ประมาณนี้นะครับอาจจะยังไม่ดีเท่าไหร่เพราะเส้นขยายขึ้นมามันก็จะดูไม่ละเอียดนะครับ
น้ำมัน น้ำมันอิปิโตรเลียม ในสภาพเป็นของเหลวนะคะ ที่มีอยู่ในธรรมชาตินะคะ ซึ่งเขาขุดเจาะโดยการผ่าน เครื่องแยกก็จะมาแยกก่อนนะคะแยกแล้วส่วนน้ำมันออกมาแยกเป็นน้ำมันดิบน้ำมันปิโตรเลียมแล้วเอาไป อะไรคะ ไปกลั่นแอลกอฮอล์นะคะ น้ำมัน ก็มีอยู่ทั่วไปเลยแต่ที่พบมากที่สุดที่ทำมากที่สุดคือเอเชียตะวันตกเฉียงใต้นะคะเอเชียตะวันตกเฉียงใต้เป็นแหล่งน้ำมันที่รองน้ำมันของโลกเลย แล้วก็โรงไฟฟ้านิวเคลียร์ ญี่ปุ่นนะคะได้ชื่อว่าเป็นประเทศนะคะที่มี
รถมันกบนะครับ
การนำพลังงานไฟฟ้าจาก
ประมาณนี้ครับคลิปนี้ก็ เอาไว้ที่ประมาณนี้นะครับก็ให้รู้วิธีการลงนะครับแล้วก็ค่อยๆเก็บรายละเอียดไปเรื่อยๆอันนี้ก็ยังไม่จบแต่ว่าเราก็ ให้รู้แนวทางวิธีการลงนะที่เหลือเราก็ไปลงในงานจริงเรานะครับ ถ้าเราถนัด เส้นทางเดียวเราก็ ถนัดขวาก็เป็นเส้นทางเดียวก็ได้ไม่ผิดนะครับ ประมาณนี้ครับ